เรามาดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ครับคู่น่าสนใจอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้แข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่น่าสนใจอยู่ที่แมนยูครับถือว่าหยุดผลงานแพ้รวดเอาไว้ที่สามนัดหลังจากบุกเอาชนะนอร์ทแฮมป์ตันในฟุตบอลลีกวันสามประตูต่อหนึ่งในถ้วยลีกคัพนะครับรอบสามสภาพทีมวันนี้จะขาดอองโตนี่มักซิอัลก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะในเกมที่เจอกับวัตฟอร์ดแต่ว่าข่าวดีลุคชอแบ็กซ้ายที่เจ็บบริเวณโคนขาหนีบกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกนะครับร่วมกับเฮริกมากิตายานก็ถือว่าแกนหลักรายอื่นยังพร้อมลงสนามอยู่ครับประกอบไปด้วยดาบิดเดเคอาร์เฝ้าเสาแผงหลังมีอันโตนิโอวาเลนเซียแบ็กขวานะครับแบ็กซ้ายเป็นลุคชอเซนเตอร์วันนี้เอริกบายี่จับคู่กับดาลีบลินเหมือนเดิมครับแดนกลางมีพอลป็อกบามาริยันเฟลานี่เวนรูนี่สลาตันอิบราฮิโมวิชแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดนะครับที่กำลังฟอร์มดีอยู่ในขณะนี้ ส่วนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับกลับมาคว้าชัยในลีกล่าสุดเปิดบ้านถล่มเบรนลี่ไป สามศูนย์ แต่ถ้วยลีกคัพไปแพ้คาบ้านต่อเชลซีสุดมันนะครับสองประตูต่อสี่ในช่วงต่อเวลาพิเศษสภาพทีมวันนี้ต้องรอเช็คความฟิตของผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับแคสเปอร์ชไมเคิลที่ได้รับกระทบกระเทือนศีรษะเหมือนกันนะครับกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าต้องอยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตส่วนการหลักรายอื่นครับอยู่กันครบครันมีโรเบิร์ตฮูดครับคริสเตียนฟุกแดนนี่ซิมสันเวสมอร์แกนดันกลางมีดานิเอลอามาเต้นะครับกับแดนนี่บลิงวอเตอร์สี่ตัวรุกวันนี้ครบถ้วนครับริยัตมาเลสมาร์คอัลเบรตันแล้วก็เจมี่วาร์ดี้จะได้รับโอกาสลงสนามเป็นกองหน้านะครับร่วมกับอิสลามซิลามีกองหน้าตัวใหม่สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับแมนยูชนะ สี่สิบ ครั้งเลสเตอร์ชนะ หก ครั้งแล้วก็เสมอไปถึง สิบสาม ครั้งแมนยูไนเต็ดในช่วงหลังนี่ไม่แพ้ในเจ็ดเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ครับประกอบไปด้วยชนะห้านัดแล้วก็เสมอไปสองนัดเสียแค่สี่ประตูเท่านั้นครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อยนะครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่เปิดหัวแมนยูเจอกับเลสเตอร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับบอร์นมัธเจอกับเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลเจอฮัลซิตี้มิดเดิลสโบรเจอกับสเปอร์ครับสโต๊กซิตี้เจอเวสต์บรอมวิชซันเดอร์แลนด์เจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็สวอนซีเจอกับแมนซิตี้ปิดท้ายค่ำคืนนี้ครับด้วยการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์เหมือนกันครับอาร์เซนอลเจอกับเชลซีครับ